ตลาดมีมคอยกำลังถดถอย เงินทุนหดตัวอย่างมาก ความตื่นเต้นนี้อาจจะต้องพักไปก่อน ข้อมูลการถือครองบิตคอยน์สำคัญถูกเปิดเผย สคริปต์ของตลาดกระทิงได้ถูกกำหนดไว้แล้ว การปรับตัวในเดือนพฤษภาคม และการพุ่งสูงในไตรมาสที่ 4 ไรบ้ามีมคอยก่อให้เกิดความผันผวน แต่ความจริงเบื้องหลังนั้นซับซ้อนกว่าที่คิด ผู้ว่าการธนาคารกลางเช็กสนับสนุนบิตคอยน์อย่างเต็มที่ และเสนอให้ตั้งพอร์ตทดสอบการลงทุน Spot XRP ETF ได้รับการอนุมัติจากบราซิลแล้ว เมื่อไหร่ผู้กำกับดูแลในอเมริกาจะอนุมัติ Spot XRP ETF ได้รับการอนุมัติในบราซิล ตลาด XRP กำลังกลับมามีการฟื้นตัวครั้งใหญ่ Binance ถูกไนจีเรียกล่าวหาว่าปั่นป่วนอัตราการแลกเปลี่ยน และยังมีข้อพิพาทกับผู้บริหารอย่างต่อเนื่อง ไนจีเรียเรียกร้องค่าเสียหายจาก Binance ถึง 81,500 ล้านดอลลาร์ การเรียกร้องของไนจีเรียดูจะเกินจริงไปหน่อย รับรู้ข่าวสารคริปโตก่อนใครผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆของ BTV และมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ที่ Line Open Chat BTV Thailand วันพฤหัสบดีที่ 20 กุมภาพันธ์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาษาไทยของ BitcoinTV กับผมเจ๊ผู้ดำเนินรายการ ก่อนอื่นครับเรามาเริ่มกันที่ข่าวสารตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาในวงการคริปโตกันก่อนเลยดีกว่าครับ Bitcoin ครับช่วงนี้ได้มีการปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องครับและได้เกิดพายุการชำระบัญชีที่ทำให้เงินครับหายไปกว่า 600 ล้านดอลลาร์แต่ตลาดครับก็ยังคงเหมือนแมลงสาบที่ฆ่ายังไงก็ฆ่าไม่ตาย ซึ่งราคาคงที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานอย่างมั่นคงในขณะนี้ครับโดยที่ปัจจุบันระดับการใช้เลเวอเรจในตลาดค่อนข้างที่จะต่ำครับซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจที่เพิ่มขึ้น และผลกระทบจากการชำระบัญชีที่จำกัดครับโดยนักวิเคราะห์ได้คาดการณ์ว่า Bitcoin ครับจะปรับตัวในเดือนพฤษภาคม และหลังจากนั้นครับจะเข้าสู่ช่วงที่ราคาเคลื่อนไหวคงที่ในฤดูร้อน และก็พุ่งขึ้นอีกครั้งในไตรมาสที่ 4 ครับ โดยรูปแบบฤดูกาลนี้ครับได้พิสูจน์มาแล้วหลายครั้งเลยนะครับ และพลังขาขึ้นของตลาดก็ยังคงแข็งแกร่งอยู่ โดยขณะนี้ครับตลาดได้มีการสนับสนุนจากปัจจัยหลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนสำหรับนักลงทุน Spot ETF ของสหรัฐอยู่ที่ประมาณ 89,000 ดอลลาร์ โดยจุดคุ้มทุนสำหรับผู้ใช้ Binance ครับจะอยู่ที่ 59,000 ดอลลาร์ และต้นทุนครับการขุดของบริษัทเหมือง Bitcoin อยู่ที่ 57,000 ดอลลาร์ครับถึงแม้ว่า Bitcoin ครับยังคงพยายามฝ่าแนวต้านที่ 100,000 ดอลลาร์อยู่ แต่ข้อมูลของต้นทุนการถือครองครับได้ให้เบาะแสที่สำคัญ โดยตัวเลขจาก CryptoQuant ครับได้แสดงให้เห็นว่าต้นทุนการถือครองเฉลี่ยของเทรดเดอร์ใน Binance อยู่ที่ 59,000 ดอลลาร์ครับ ในขณะที่ต้นทุนสำหรับเหมืองจะอยู่ที่ 57,000 ดอลลาร์ และสำหรับวาฬในช่วงแรกครับต้นทุนจะอยู่เพียงแค่ 25,000 ดอลลาร์ ซึ่งข้อมูลในอดีตครับได้แสดงให้เห็นว่าหาก Bitcoin ตกต่ำกว่าต้นทุนการถือครองของเหมือง มันมักจะหมายถึงการมาถึงของตลาดหมีครับ เช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมปี 2022 มีนาคม 2020 และพฤศจิกายน 2018 โดยต้นทุนการถือครอง Bitcoin ETF ครับและกระเป๋าเงินที่เก็บรักษาอยู่ประมาณ 89,000 ดอลลาร์ ในขณะที่สถาบัน 13F ครับได้ถือครอง Bitcoin ETF กว่า 25-30% นะครับและกำลังจะใกล้เคียงกับระดับ 40% ของทองคำ ETF ซึ่งบ่งชี้ว่า Bitcoin ครับยังมีพื้นที่สำหรับการเพิ่มการถือครองอีกประมาณ 10-15% ครับซึ่งจะช่วยเสริมความมั่นคงและศักยภาพในระยะยาวครับความนิยมของ meme coin ใน Solana ครับลดลง โดยที่อัตราค่าธรรมเนียมแก๊สของ Ethereum ครับก็ได้ลดลงเช่นกัน แต่ในฝั่งของ BNB Chain ครับกลับเป็นเหมือนโอกาสที่เข้ามา แต่ก็ดันพลาดไป โดยเงินทุนของ chain ครับเริ่มหดตัวลง และผู้ที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดนะครับคือผู้เล่น meme coin ที่ความคึกคักก็ค่อยๆ ลดลงไปเรื่อยๆ เหลือเพียงแค่ความยุ่งเหยิงครับที่ตามมา โดยข้อมูลจาก Glassnode ครับได้แสดงให้เห็นว่าขนาดของสัญญาที่ไม่ได้ปิดในตลาดมีมลดลงอย่างมากครับจากจุดสูงสุด ซึ่งบ่งชี้ครับถึงการถดถอยของอารมณ์ตลาดและเงินทุนที่ใช้ leverage โดยเฉพาะสัญญาของ Dogecoin ครับที่ไม่ได้ปิดในช่วง 7 วันที่ผ่านมา ก็ได้ลดลงครับมาจาก 3,580 ล้านดอลลาร์ เหลือเพียงแค่ 1,490 ล้านดอลลาร์ครับซึ่งลดลงถึง 50%นะครับ โดยในส่วนของ Pepe และ Bonks ครับก็ได้ลดลงมามากกว่า 70%และชิบะกับ Floki ครับก็ได้ลดลงตามลำดับที่ 74.41% และ 69.18%ซึ่งทิศทางการปรับตัวของตลาดมีมครับเป็นที่เห็นได้ชัดเลยครับ ซึ่งอาจจะบ่งชี้ถึงความสนใจจากตลาดที่ลดลง และเงินทุนครับที่กำลังไหลไปยังภาคส่วนอื่นนั่นเองครับ โปรดกดไลค์และกดติดตามครับเพื่อรับข่าวสารอัปเดตล่าสุดจากวงการคริปโต บล็อกเชนและเหมืองขุดในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา และอย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกและรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับ สกุลเงินดิจิตอลครับได้ก้าวจากการเป็นสิ่งที่อยู่ใต้ดิน มาสู่การเป็นกระแสหลักครับและบิตคอยน์ก็ได้กลายเป็นจุดสนใจของโลกมากขึ้นเรื่อยๆครับจนบางประเทศครับเริ่มใช้มันเป็นทุนสำรองทางกลยุทธ์ โดยหลังจากที่ทรัมป์ครับได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดี การคาดเดาว่าสหรัฐจะตั้งทุนสำรองบิตคอยน์ในระดับชาติหรือไม่ ก็ยิ่งทวีความร้อนแรงขึ้นครับซึ่งจากข้อมูลการถือครองของประเทศในปัจจุบันนะครับสหรัฐและจีนแทบจะเป็นเจ้าของทุนสำรองบิตคอยน์รายใหญ่ที่สุดเลยครับโดยที่สหรัฐครับถือครองอยู่ที่ 198,109 BTC มูลค่ากว่า 20,170 ล้านดอลลาร์ ซึ่งคิดเป็น 0.94% ของทั้งหมดครับ ส่วนจีนครับได้ถือครองอยู่ที่ 190,000 BTC มูลค่ากว่า 19,350 ล้านดอลลาร์ คิดเป็น 0.91%ครับ โดยแม้ว่าท่าทีของทั้งสองประเทศครับจะไม่ได้รับการยืนยัน แต่ประเทศอื่นครับก็ได้เริ่มสนใจ และเตรียมพร้อมครับที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในตลาดบิตคอยน์เพื่อรับส่วนแบ่งนี้ครับ
Bitcoin has set multiple all-time record highs because everyone knows that I'm committed to making America the crypto capital. We want to stay at the forefront of everything, and one of them is crypto, and Miami seems to be the center of the action, come to think of it.
ผู้ว่าการธนาคารชาติของสาธารณรัฐเช็ก อาเรส มิเชล ได้แสดงการสนับสนุนบิตคอยน์ในที่สาธารณะเมื่อไม่นานนี้ โดยเรียกร้องให้ธนาคารกลางทั่วโลกศึกษาบิตคอยน์อย่างจริงจัง แทนที่จะหวาดกลัวต่อความผันผวนของมัน และเขายังชี้ให้เห็นว่า แม้ว่าสถาบันทางการเงินหลายแห่งจะมีท่าทีระมัดระวังต่อความผันผวนของบิตคอยน์แต่การศึกษาลึกซึ้งเกี่ยวกับเทคโนโลยี และผลกระทบทางเศรษฐกิจ สามารถเสริมสร้างพลังโดยรวมของธนาคารกลางได้ มิเชลยังได้เสนอแผนการตั้งพอร์ตการลงทุนทดสอบสำหรับบิตคอยน์ซึ่งจะช่วยให้ธนาคารกลางเข้าใจสินทรัพย์ทางเลือกที่มีความเสี่ยงสูงนี้ได้ดีขึ้น และหากแผนนี้ได้รับการอนุมัติ ธนาคารชาติของเช็กจะกลายเป็นธนาคารกลางแห่งแรกในยุโรปที่ลงทุนในบิตคอยน์และเนื่องจากบิตคอยน์มีอัตราผลตอบแทนที่คาดว่าจะสูงถึง 130%ในปี 2024 การดำเนินการนี้จึงได้รับความสนใจอย่างมากในสถาบันการเงินและกองทุนการลงทุนทั่วโลก
The Czech Central Bank will consider adding Bitcoin to their official reserves. Czech National Bank Governor Ales Michl telling the Financial Times he will present a Bitcoin investment plan to the board on Thursday, which, if approved, could see the bank diversifying 5% of its $146 billion in reserves into BTC.
สำหรับธนาคารกลางครับการศึกษาเกี่ยวกับ Bitcoin ก็เท่ากับการปูทางไปสู่การปฏิรูปการเงินในอนาคตครับโดยการเข้าใจเทคโนโลยีบล็อกเชนครับก็เหมือนกับการเข้าใจอนาคตของการเงินนั่นเองครับแต่การนำ Bitcoin เข้าสู่การเป็นสินทรัพย์สำรองก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพราะนอกจากจะต้องรับมือกับความผันผวนของราคาอย่างรุนแรงแล้วยังต้องแก้ปัญหานะครับด้านการกำกับดูแลที่ไม่ชัดเจนอีกด้วยและความกังวลครับเกี่ยวกับกิจกรรมที่ผิดกฎหมายอีกด้วยโดยอันเดร เดลากอสครับหัวหน้าฝ่ายวิจัยของ Bitwise ได้กล่าวว่าหากธนาคารแห่งชาติของเช็กครับอนุมัติแผนนี้ขนาดของการลงทุนอาจจะสูงถึง 7.3 พันล้านดอลลาร์ครับในการซื้อบิตคอยน์โดยขณะนี้ครับยังไม่มีประเทศใดที่กล้ารับบิตคอยน์เข้าเป็นสินทรัพย์สำรองแต่ประเทศใหญ่ๆครับอย่างสวิตเซอร์แลนด์สหรัฐอเมริกาและเยอรมนีก็กำลังศึกษาเรื่องนี้อย่างเงียบๆครับในฐานะสินทรัพย์ใหม่บิตคอยน์ครับได้รับความสนใจจากหน่วยงานทางการมากขึ้นเรื่อยๆครับซึ่งเราครับยังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับว่าในอนาคตบิตคอยน์จะกลายเป็นสินทรัพย์สำรองของประเทศได้หรือไม่ โทเค็น SOL ของ Solana ครับร่วงลงถึง 17% ในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ โดยตอนนี้ครับได้มีราคาใกล้เคียงกับ 164 ดอลลาร์ โดยมีการลดลงในครั้งนี้ครับเกิดขึ้นพร้อมกับการเปิดตัวของไรบ้าเลยครับ ซึ่งประธานาธิบดีอาร์เจนตินาฮาเวียร์ มิเล่ก็ได้มีส่วนร่วมด้วย โดยเมื่อผู้ลงทุนช่วงแรกครับเริ่มขายออกไป ราคาของไรบ้าครับก็ได้ร่วงลงถึง 83% แต่อย่างไรก็ตามครับการที่มูลค่าตลาดของ Solana ลดลงถึง 18,000 ล้านดอลลาร์เพียงแค่โยนความผิดให้กับการเล่นตลาดมีมคอยก็ดูจะเป็นการมองแค่มุมเดียวเกินไปครับ โดยเฉพาะเมื่อแอปพลิเคชัน DeFi ของ Solana เริ่มเห็นการลดลงของปริมาณการทำธุรกรรมและเงินฝาก ก่อนที่การปลดล็อกโทเค็นหลักจะเกิดขึ้นครับ และนอกจากนี้ในไตรมาสแรกของปี 2025 จะมีโทเค็น SOL กว่า 15 ล้านโทเค็นครับ มูลค่ากว่า 1,500 ล้านดอลลาร์จะเข้าสู่ตลาดครับ ซึ่งตัวเลขนี้มากกว่าจำนวนที่ปลดล็อกในปีที่แล้วนะครับถึง 12 เท่า และยังเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาของการแพร่กระจาย FUD ด้วย หรือว่าความกลัวความไม่แน่นอนและความสงสัยในตลาดนั่นเอง ถึงแม้ว่าไลบ้าครับกับเมลาเนียจะสร้างกระแสความร้อนแรงในตลาดครับ แต่ถ้าไม่มีพวกเขาอยู่ที่นี่ โลกของคริปโตจะดีขึ้นไหม ทุกคนมีความเห็นยังไง ฝากคอมเมนต์มาบอกกันไว้ที่ด้านล่างหน่อยครับ
ในวันที่ 19 มกราคม 2024 การถือกำเนิดของ Pump Fun ได้เปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของเหรียญมีมอย่างพลิกผัน แพลตฟอร์มนี้ทำให้ทุกคนสามารถเปิดตัวโทเค็นได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะมีภูมิหลังหรือสถานะทางสังคมอย่างไร ในเดือนมีนาคม 2024 โครงการอย่างมิชิและฟร็อกเริ่มปรากฏขึ้น และ Pump Fun ก็ได้เริ่มแสดงให้เห็นศักยภาพที่มหาศาล โดยทำรายได้จากแพลตฟอร์มไปแล้วมากกว่า 2.86 ล้าน และ SOL คิดเป็นเงินประมาณ 577 ล้านดอลลาร์ จนถึงตอนนี้ ถึงแม้ว่าแผนการหลอกลวงจะมีความสร้างสรรค์มากขึ้น แต่พวกเขาจะยังคงใช้เอฟเฟกต์จากคนดัง และผู้นำประเทศเพื่อโปรโมทโครงการที่ไร้คุณค่า และนักลงทุนที่ขับเคลื่อนด้วยความรู้สึก FOMO หรือ Fear of Missing Out ก็ได้เข้าร่วมโครงการอย่างทรัมป์และเมลาเนีย ซึ่งในท้ายที่สุดทำให้เกิดการสูญเสียครั้งใหญ่
ตลาดครับก็เป็นเหมือนปาร์ตี้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด มีเหรียญโทเค็นที่ไม่ใช่ Bitcoin และ Ethereum ซึ่ง Altcoin ครับก็ไม่ใช่แค่นักเต้นข้างเวทีอีกต่อไปนะครับ พวกมันได้กลายเป็นดาวเด่นในเวทีของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยครับ โดยคุณไม่มีทางรู้ได้เลยครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวินาทีถัดไป ดังนั้นครับคุณจึงต้องคิดกลยุทธ์การขายล่วงหน้า มิฉะนั้นครับก็เตรียมรับบทเรียนจากตลาดได้เลยครับ เรามาลองดูกันอย่างนี้ครับ ตั้งแต่meme coin AI ไปจนถึงทรัมป์ถ้าคุณพลาดหนึ่งครั้งก็เหมือนกับการพลาดไฮไลท์ของปาร์ตี้ไปเลย แล้วต่อไปจะขึ้นหรือลง ตัวผมเองอาจจะยังบอกไม่ได้ครับ แต่ไม่เป็นไร เพราะผมได้เตรียมพร้อมสำหรับ 2 สถานการณ์ไว้แล้วครับ ถ้ามันลดลงผมจะซื้อ BTC และ ETH เพิ่มต่อไป แต่ถ้ามันเพิ่มขึ้นครับผมก็มีเหรียญ altcoin เพียงพอ ที่จะนั่งรอเก็บผลกำไรเล็กๆ จากการเพิ่มขึ้นทุกๆ ครั้งนั่นเองครับ หลังจากการเปิดตัว Bitcoin และ Ethereum Spot ETF ครับ ตลาดก็เริ่มตั้งตารอ ETF ตัวถัดไปครับที่กำลังจะออกมา โดยตัวที่ได้รับความสนใจมากที่สุดครับคือ SOL XRP และแม้แต่ Doge ครับที่ได้ยื่นคำร้องแล้วเช่นกัน โดย XRP ครับซึ่งเป็นสกุลเงินดิจิทัลที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลกครับก็ได้รับความสนใจอย่างมากในด้านการชำระเงินดิจิทัลและการชำระเงินข้ามพรมแดน แม้ว่าการต่อสู้ทางกฎหมายกับ SEC ครับของสหรัฐจะยังคงไม่ได้รับการแก้ไข แต่การเปิดตัว Spot XRP ETF ครับก็ยังคงมีความท้าทายไม่น้อยเลยครับ แต่ตอนนี้มีประเทศหนึ่งครับที่ตัดสินใจที่จะก้าวออกมา เป็นผู้นำในการดำเนินงานนี้ โดย Spot XRP ETF ครับกำลังจะเปิดตัว ซึ่งน่าจะนำคำตอบใหม่ครับมาสู่ปริศนาของตลาดนี้ครับ
สื่อจากต่างประเทศรายงานว่า คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ของบราซิล ได้อนุมัติคำขอ ETF ของ XRP ที่ยื่นโดยบริษัทบริหารสินทรัพย์ Hashdex ซึ่งเป็นการเปิดตัว XRP Spot ETF ตัวแรกของโลกอย่างเป็นทางการ ทางการบราซิลชี้ว่าการใช้งาน XRP ในด้านการชำระเงินดิจิทัลมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ทำให้ความต้องการ XRP จากสถาบันต่างๆ เพิ่มขึ้นอย่างมาก ท่ามกลางข่าวดีนี้ XRP ได้ฟื้นตัวจากตลาดที่ซบเซาในช่วงที่ผ่านมา โดยทำลายระดับ 2.7 ดอลลาร์ และมีการเพิ่มขึ้น 7.1% ในระยะเวลา 24 ชั่วโมง และในปัจจุบัน มูลค่าตลาดของ XRP ฟื้นตัวกลับมาอยู่ที่ 156,000 ล้านดอลลาร์ และยังคงตำแหน่งเป็นสกุลเงินดิจิทัลที่ใหญ่ที่สุดอันดับ 3 ของโลก รองจาก Bitcoin และ Ethereum
ในฐานะที่เป็นศูนย์กลางทางการเงินของลาตินอเมริกา บราซิลครับได้แสดงวิสัยทัศน์ที่ก้าวหน้าครับในด้านสกุลเงินดิจิทัลมาโดยตลอดเลยครับ โดยการอนุมัติ Spot XRP ETF ครับครั้งนี้หมายความว่า XRP จะสามารถเข้าสู่ตลาดการเงินแบบดั้งเดิม ในรูปแบบกองทุนอย่างเป็นทางการได้แล้วครับ ซึ่งจะช่วยมอบช่องทางการลงทุนที่ปลอดภัย และสอดคล้องกับกฎระเบียบให้กับนักลงทุนสถาบันครับ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้มีประกาศวันและเวลาที่แน่ชัดครับสำหรับการเปิดตัว ETF แต่การพัฒนาในครั้งนี้ครับได้สร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนทั่วโลกอย่างแน่นอน ซึ่งสำหรับนักลงทุนทั่วโลกครับคำถามที่เร่งด่วนที่สุดก็คือ เมื่อไหร่ครับหน่วยงานกำกับดูแลของสหรัฐจะอนุมัติสักทีนะฮะปัจจุบันบริษัทต่างๆ เช่น Grayscale Bitwise และ 21Share ครับก็ได้ยื่นคำขอสำหรับ ETF XRP และ SEC ครับก็ได้รับเอกสารคำขอ 19B4 จาก Grayscale และ AGA ของ New York Stock Exchange ซึ่งทำให้โอกาสที่ ETF ของ XRP ครับจะได้รับการอนุมัติจากหน่วยงานกำกับดูแลของสหรัฐ ถือว่าเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากเลยครับ สถานการณ์การกำกับดูแลของคริปโตเคอเรนซีครับก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่คาดคิดนะครับ เมื่อก่อนหน้านี้ SEC ของสหรัฐครับที่เคยเดินหน้าคุมเข้มครับในอุตสาหกรรมนี้ ได้หยุดการดำเนินงานในช่วงล่าสุดครับ และยังได้ร่วมมือกับ Binance ครับเพื่อขอพิจารณาครับกรณีนี้เป็นระยะเวลา 2 เดือนนะครับให้ระงับการพิจารณา ซึ่งดูเหมือนว่าจะลดความกดดันในอุตสาหกรรมนี้ลงไปได้มากเลยครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือ ทนายความชั้นนำครับที่เคยชนะคดีในกรณี Coinbase และ Binance ครับตอนนี้ครับกลับถูกผลักดันให้ไปอยู่แผนก IT ซะงั้นครับในขณะที่สหรัฐครับหยุดชะงักชั่วคราว แต่ปัญหาของ Binance ครับก็ยังคงไม่หายไปไนจีเรียครับยังคงจับตามอง Binance อย่างใกล้ชิดเลยครับโดยอ้างอิงข้อมูลจาก Nairametrics ครับในเดือนมกราคม 2025 ปริมาณเงินทุนหมุนเวียนครับในไนจีเรียเพิ่มขึ้น 17%เมื่อเทียบกันกับปีที่แล้วครับทำให้ค่าเงินอ่อนตัวลงครับสงสัยว่าไนจีเรียต้องการแย่งส่วนแบ่งจาก Binance หรือไม่ อันนี้ความเห็นเป็นยังไง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับ
รัฐบาลไนจีเรียได้ยื่นฟ้อง Binance ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มการแลกเปลี่ยนคริปโตเคอเรนซีที่ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นจำนวน 21,500 ล้านดอลลาร์ โดยเรียกร้องให้จ่ายภาษีที่ค้างชำระ 2,000 ล้านดอลลาร์ และชดใช้ความเสียหายทางเศรษฐกิจ 79,000 ล้านดอลลาร์ โดยข้อกล่าวหาคือ Binance ถูกสงสัยว่าใช้แพลตฟอร์มซื้อขายของตน กดค่าสกุลเงินไนรา ซึ่งเป็นสกุลเงินท้องถิ่นของไนจีเรีย ตามรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ สำนักงานภาษีของไนจีเรีย หรือ FIRS ระบุว่า Binance มีการดำเนินธุรกิจทางเศรษฐกิจที่สำคัญภายในประเทศ และยังมีภาษีที่ยังไม่ได้ชำระในปี 2022 และ 2023 นอกจากนี้ FIRS ยังเรียกร้องให้ Binance จ่ายดอกเบี้ยด้วย 26.75% จากภาษีที่ค้างชำระ พร้อมทั้งกล่าวหาว่าการดำเนินการในตลาดแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศของ Binance ส่งผลกระทบต่ออัตราแลกเปลี่ยนของไนรา
For 10 months in 2024, Binance official Tigran Gambaryan was detained in Nigeria for alleged tax evasion and other offenses. He was arraigned by the Economic and Financial Crimes Commission (EFCC) on five-count charge of tax evasion, currency speculation, and money laundering worth $34.4 million.
ความสัมพันธ์ระหว่าง Binance และไนจีเรียครับยังคงตึงเครียดมากขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับ โดยในเดือนกุมภาพันธ์ 2024 ประธานาธิบดีโบลา ตูนูบูของไนจีเรียครับได้ประกาศยกเลิกอัตราแลกเปลี่ยนคงที่ ซึ่งทำให้ค่าเงินไนราครับอ่อนลงในชั่วข้ามคืนเลยครับ ส่งผลให้ผู้คนครับวิ่งไปหาสถานที่ปลอดภัยในตลาดแลกเปลี่ยนคริปโตเคอเรนซี โดยเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ครับ อัตราแลกเปลี่ยนดอลลาร์ต่อไนราได้เกิดความผันผวนอย่างรุนแรงครับ ซึ่งทำให้รัฐบาลไนจีเรียตรวจสอบและพบว่ามีการใช้คำสั่งเท็จในคู่การเทรด USDT ต่อไนราบน Binance ครับทำให้ค่าเงินในแพลตฟอร์มของ Binance พังทลาย ซึ่งทำให้ Binance ครับถูกกล่าวหาว่าบิดเบือนนะครับอัตราการแลกเปลี่ยน โดยก่อนหน้านี้ครับไนจีเรียยังได้จับกุม 2 ผู้บริหาร Binance ได้แก่ชิแกรนกัมบายัน และนาดิม อันจาวาลา ในข้อหาฉ้อโกงภาษีและฟอกเงินครับทำให้พวกเขาครับต้องใช้เวลาอยู่ในคุกเกือบ 7 เดือนนะครับก่อนที่ข้อกล่าวหาจะถูกยกเลิกไปในเดือนตุลาคมปี 2024 จะมีการพัฒนาอะไรที่น่าทึ่งต่อไปในอนาคต เรายังคงต้องติดตามกันต่อไปครับ
เมื่อเร็วๆนี้ประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ได้กล่าวในงานแถลงข่าวว่า ผ่านการปฏิรูปในกระทรวงประสิทธิภาพของรัฐบาลสหรัฐ ไม่เพียงแต่สามารถประหยัดเงินได้หลายแสนล้านดอลลาร์ แต่ยังสามารถนำเงินที่ประหยัดได้บางส่วนมาคืนให้กับประชาชน พร้อมกับกล่าวชมมัสก์อีกด้วย OKX ประกาศเป็นหนึ่งในกลุ่มแรกของแพลตฟอร์มซื้อขายคริปโตระดับโลกที่ได้รับอนุญาตมีกาพร้อมขยายธุรกิจในยุโรปอย่างเป็นทางการ การเคลื่อนไหวในครั้งนี้ทำให้ OKX สามารถให้บริการคริปโตที่เป็นไปตามกฎระเบียบ และปรับให้เข้ากับท้องถิ่นแก่ผู้ใช้กว่า 400 ล้านคนใน 28 ประเทศ ของเขตเศรษฐกิจยุโรปหรือ EEA MicroStrategy ประกาศแผนออกหุ้นกู้แปลงประสิทธิภาพแบบไม่มีดอกเบี้ย 0% มูลค่า 2,000 ล้านดอลลาร์ เพื่อนำไปเพิ่มการถือบิตคอยน์และการใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียน โดยพันธบัตรนี้คาดว่าจะครบกำหนดในวันที่ 1 มีนาคม 2030 CoinDesk อ้างอิงจากแหล่งข่าวที่มีข้อมูลภายในกล่าวว่า ผู้ก่อตั้ง Libra ฮาเดน เดวิส ถูกกล่าวหาว่าติดสินบนคารินา มิเล่ พี่สาวของประธานาธิบดีฮาเวียร์ มิเล่ แห่งอาร์เจนตินา เพื่อแลกกับการส่งเสริม Libra จากประธานาธิบดีมิเล่ ตามรายงานจาก Dexscript ตำรวจอังกฤษได้จับกุมและตั้งข้อกล่าวหาผู้ชาย2คนที่ถูกกล่าวหาว่าฉ้อโกงคริปโตเคอเรนซีต่อผู้เกษียณอายุวัย 75 ปี จากแอเบอร์ดีนเชียร์ ทำให้ผู้เสียหายสูญเงินจำนวน 6 หลัก
เอาละครับและนี่คือเนื้อหาหลักของรายการในวันนี้ครับช่องของเรามุ่งเน้นไปที่การรวบรวมข่าวสารที่มีคุณค่าในวงการคริปโตบล็อกเชนและเหมืองขุดมีทั้งข่าวสารและรายงานเชิงลึกครับหากคุณคิดว่าช่องของเรามีคุณค่าก็อย่าลืมกดแชร์และกดติดตามเพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกและรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับมาเพิ่มความมั่งคั่งให้กับตลาดกระทิงให้กับสินทรัพย์ของเราแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ